ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับเราสาธุ Family วันนี้พวกเราจะพาไปวัดเขาลังพัฒนา ซึ่งวัดเขาลังพัฒนานี้อยู่ที่จังหวัดลพบุรี อำเภอโคกสำโรง หลังจากที่เราเดินทางไปที่นั่น เราไปพบพญานาคที่เป็นรูปปั้น อยู่ในวัดเขาลังพัฒนา ซึ่งเขาบอกกันว่ารูปปั้นพญานาคที่นี่ให้โชคให้ลาภกับบรรดานักเสี่ยงโชค ในหลายๆงวดที่ผ่านมา จนก่อนที่จะถึงวันออกผลฉลากกินแบ่งรัฐบาล ได้มีประชาชนนักเสี่ยงโชคมาขอเลขเด็ดกันเป็นจำนวนมาก สำหรับบรรยากาศที่วัดเขาลังพัฒนาหมู่ที่ หก ตำบลคลองเกต อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี วันที่พวกเราได้เดินทางไปก็ได้พบกับประชาชนมาจากหลายพื้นที่หลายจังหวัด เดินทางมาขอพรบริเวณรูปปั้นพญานาคกันเป็นจำนวนมาก โดยได้บูชาพานบายศรีที่ทำจากใบตองและตกแต่งดอกดาวเรือง ซึ่งได้มีคณะกรรมการของวัดได้จัดเตรียมไว้ให้บูชา แล้วแต่จะทำบุญ จากนั้นพวกเราก็ได้เดินทางไปตามสะพานปูนไปยังป่าละเมาะ ไปยังริมบ่อน้ำวัดระยะทางได้ สี่สิบ เมตร เพื่อไปขอพรจากรูปปั้นพญานาคที่พันติดอยู่กับเสาในตาสีแดงและมีน้ำไหลลงมายังอ่างน้ำด้านล่าง ขณะที่นักเสี่ยงโชคต่างก็มาขอพรแล้วลูบที่ท้องของพญานาคและอธิษฐานขอโชค หลังจากที่เราขอโชคขอลาภจากรูปปั้นพญานาคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราได้เดินทางมาที่วงล้อที่อยู่ใกล้ๆบริเวณจุดนั้น เป็นการเสี่ยงทายเรื่องของตัวเลขที่หลายๆคนรอคอย ซึ่งหลายๆคนที่มาเสี่ยงโชคที่นี่ก็มีโชคกลับไปหลายคน จนทำให้มีประชาชนเดินทางเข้ามากราบไหว้ขอพรที่วัดเขาลังพัฒนากันเป็นจำนวนมาก โดยไม่ขาดสาย มาถึงตอนนี้คุณผู้ชมก็ได้รู้จักวัดเขาลังพัฒนามาระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปชมกิจกรรมบางส่วนของพวกเราในวันที่พวกเราไป ว่าพวกเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
ไม่มีอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
พอดีวันนี้ผมมา
อันนี้
ที่วัดเขาลังพัฒนานะครับ ก็จะมา
วัดอะไรนะ
วัดเขาลังพัฒนาครับ
อ๋อ
เพื่อมาสักการะองค์พ่อปู่นาคานะครับ
อ๋อ
ที่มี
อยู่จังหวัดอะไรเนี่ยวัดเขาลังพัฒนา
อยู่จังหวัดลพบุรีอำเภอโคกสำโรงครับ
โอ้ โอ้โหนะ
ก็มีประวัติว่ามีรูปปั้นพญานาคนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของมี น้ำที่ไหลออกมาจากทางปากขององค์พญานาคราชนะครับ
อ๋อสิ่งนี้เลยเราถึงต้องมา
ตลอด ก็คือเรามาอย่างนั้นก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราเอ่อ
อืม เสี่ยงโชคด้วยไหมเสี่ยงโชคด้วยไหม
ก็หวังบ้างแต่ก็คืออย่าอย่าไปเยอะนะครับ
เออ
เพราะว่าของพวกนี้มันมันมันถ้ามันไม่มีเหงื่อออกมันก็คงไม่ได้เงินไม่ได้งานนะครับ
เอา
มันต้องมันต้องเกิดจากการทำงานนะครับ
โอ้โห ดูแล้วมีสาระ
ครับ แต่ก็เล่น
แต่จริงๆแล้วมาเพื่อสิ่งนี้
งวด งวดงวดหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสี่พันนะครับเล่นนะ
โอ้โห
มันก็ประมาณร้อยคู่ครับ
โอ้โห
ก็คือทำออกเรือออกแรงดีกว่าครับ ผมว่านะทำงานดีกว่า
เออเออ จะเริ่มไม่ได้สาระแล้วครับไป
เอาละโอเคครับ
เราเข้าไปกับองค์ปู่พญานาคกัน
ขอบคุณครับ ครับผม
เล่นของอีกแล้ว
สาม
เล่นของอีกแล้ว
ห้า หก
ตอนนี้เราเดินมาด้านในแล้วนะครับ เพื่อจะมาหาบูชาดอกไม้ธูปเทียน นี่ที่นี่เขามีรถประจำทางด้วยนะครับ แต่จอดอยู่ประจำเลยครับ ไม่ไปไหนประจำทางจริง ไปดูดีกว่าใครอยู่บนรถ แตวแตวแตว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงวัดเขานะวัดเขาลังพัฒนาแล้ว
นี่ เฮ้ยเหรอโอ้โห กล้าเล่นกันนะ สองคนปู่หลาน ทางไหนทางเข้าทางออกกันเนี่ยดูลูกศรเนี่ย
ไม่จะยืนถ่ายรูปเฉยๆก่อน
อ๋อ ฮะ ไม่ต้องหรอกเข้าไปได้เลย ครับตอนนี้เราก็เดินมาในด้านใน ของสะพานปูนแล้วครับ อันนี้เดินไปจะผ่านป่าละเมาะไปเรื่อยเลยครับตอนนู้นพวกเราเดินไปนู่นแล้วครับ ในขณะที่เราเดินทางตามสะพานปูนไป บรรยากาศด้านในนี่เขาโอ้โหร่มรื่นมากเลยนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นป่ามีน้ำอยู่ด้านในด้วยนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากเลย ครับตอนนี้เราก็เดินได้มาสักพักนึงแล้วครับโอ้โหนั่นพวกเราเดินดุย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 เลยครับไม่รอเลยครับ ตากล้องโดนทิ้งห่างแล้วครับตอนนี้ ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับมาเจอกับรูปปั้นองค์ปู่พญานาคแล้วครับ
เออก็มาบอกชื่อ อ๋อไม่ไม่อันนี้เป็นที่เป็นที่เช็ดเท้าไม่เป็นไรเป็นที่เช็ดเท้า ไม่มีไม่มีไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีเป็นที่เช็ดเท้านะ คุณเจี๊ยบได้นำนะให้ปู่รับทราบเดี๋ยวปู่จะให้
เราเราอธิษฐานก่อนแล้วค่อยไปยืนนะ
โชคลาภก้อนใหญ่
เรารีบ เรารีบ
เอออันนี้นะ เดี๋ยว สะดือปู่ประดับด้วยพลอยไพลินเม็ดสีน้ำเงินเราก็ตั้งจิตตั้งใจ เออจิตถึงปู่ปู่ถึงเราแล้วก็ เป็นอธิษฐานจิตเกี่ยวกับอาชีพการงานค้าขายทำธุรกิจก็ดีนะลูกมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นสาธุสาธุจ้ะอนุโมทนาบุญด้วยนะแล้วก็มาบอกชื่อนามสกุลให้ปู่รับทราบชื่อคุณพี่ คุณบุญมีได้ต่อเนื่องเลยนะเชิญเชิญทุกท่านเลยจ้ะ เอออนุโมทนาบุญด้วยนะเอามาเข้ามานั่งข้างในก่อนก็ได้จ้ะเราก็ใจเย็นๆนะใจเย็นๆเพราะ มันไม่ใช่วันธรรมดาเป็นวันเสาร์อาทิตย์เราก็ตั้งจิตตั้งใจตั้งลูกหลานปู่ก็มีพรหมวิหารสี่ด้วยกันทั้งนั้นนะจ้ะ เออมีกวดร้องเพลงนะจ้ะ เออบูชาเสร็จแล้วออกเออได้เดี๋ยวทางวัดจัดไว้ให้นะ อนุโมทนาสา
ใครอยากจะ อธิษฐานขอสิ่งใดก็มา ขอบริเวณ ใต้ท้องพญานาคเนี่ยครับ ตอนนี้พวกเราก็กำลังขอกันใหญ่เลยครับ ใครขออะไรบ้าง ไม่รู้นะครับ เสร็จเสร็จเรียบร้อยถ่ายรูปสักนิดนึงเอารูปอีก เร็วเข้าคนอื่นรอ
พันแน่นโอ้โหคุณสำรวยพันพันพันแน่นพร้อมครอบครัวมาไกลไม่ที่สำรวย น้องเต่าโอ้พี่น้องน้องเต่ามาแล้วที่สำรวยเอามือสัมผัส
ตอนนี้ทีมงานเรากำลังต่อแถวหมุนวงล้อกันครับ
ลูกได้นำปัจจัยคนได้ได้นะ ไปหมุนแรกของคนที่
หมุนครั้งที่หนึ่ง
เขากำลังหมุนนะจ๊ะอนุโมทนาบุญด้วยนะกับทุกท่านที่ได้นำปัจจัย
ครับช่วงนี้กำลังยืนลุ้นกันครับ
เสาหลัก
ตกลงเมื่อกี้ได้เลขอะไร
สองเก้า
ฮะ
สองเก้า
สองเก้าไม่ใช่งวดที่แล้วนะตกใจไปเลย
ครอบครัวก็
ตอนนี้สองแม่ลูกกำลังลอดใต้ท้ององค์ปู่พญานาคครับ นี่ครับอ๋อแม่ออกมาแล้วครับ ตามมาด้วยคุณลูก
ความเจริญรุ่ง สายทิพย์ที่ก็คือเทพบุตร
ไง ออมนี่รอบสองแล้วเนี่ย
ตั้งไว้ที่
สองรอบแล้ว
สาม มาดีๆลูกทำดีๆค่ะ
ของปู่ท่านพระอาจารย์แดงเจ้าอาวาสท่านจะสร้าง
อธิษฐานให้ดี
มาประดิษฐานไว้ที่วัดบาดาลตรงนี้บุญวันนี้ได้บุญสองต่อจ้ะ หนึ่ง สร้างองค์ปู่สองสร้างเสาหลักเมืองให้ปู่ถือว่าโชคดีที่สุดแล้ว
แย่ก้นเลยลูกจะได้เร็ว
ใจลูกหลานปู่นับถือปู่ก็ต้อง มาสร้างองค์ปู่นะมาสร้าง
เด็กชายบ้านกกอก จะทำการออกรางวัล ที่หนึ่ง
ใช่ป่ะ
แทงทูบ งั้นมือร้อน
ระเบิดตู้มทำไงเนี่ย
ได้ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
พอแล้ว
โอเคเดี๋ยวกลับมาดู
อืมไปพักผ่อน
หาที่ร่มนั่งลูกกล้องนี้
พอแล้วอย่าเคลื่อนบอกมากก็เคลื่อน
เขาบอกเขาไม่ถูกใหม่เขาเห็น
อ่ะตกลงเอาอะไรแน่ ชักจะเริ่มมั่วกันแล้วนะ
เรื่องอะไร
ตอนนี้เราก็ได้แต่รอนะครับรออะไรฮะรอเลขใช่ไหม รอเลขนะนั่งรอกันนะเมื่อกี้ได้เราได้เจ็ด
อธิษฐานจิตกับปู่ไว้ก็จะสำเร็จนะจะสำเร็จ
เจ็ดหลายอันอยู่นะ
โอ้โหบานเลย
เจ็ดหลายอันอยู่นะ
เริ่มครบ
ครับตอนนี้พิธีการเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรากำลังเดินทางออกจากพื้นที่องค์ปู่พญานาคครับเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินสักหน่อย
แฟนเยอะคนนี้แฟนเยอะ
เนี่ย
ยกชั้นเลยแฟน สดอัดเต็มที่เลยน้อง
ครับตอนนี้เรามาเจอทีมงานหลวงพ่อไกคังแห่งวัดอังคาคุจิครับนี่อิคิวซังจำได้ไหม
ทำอะไรกันครับ
ดูชิ้นหมา
เอาชิ้นที่มา
เดี๋ยวเราเดินลงไปดูน้องออมสินให้อาหารปลากันดีกว่าครับ
ไม่ได้จับปลาจับคนกันบ้างเลย
ครับคลิปนี้เราก็ขอลาไปตรงร้านข้าวหลามนี่แหละครับเดี๋ยวเราจะไปวัดที่สองต่อแต่ยังไม่รู้วัดไหนแต่มีวัดที่สองแน่นอนครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
Toppen utav toppen.